สวัสดีครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้คือ ถ้าเราโง่แล้วไม่รู้ตัวว่าโง่ แล้วใครจะมาบอกเราล่ะ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าในบางช่วงชีวิต เรากำลังเดินไปในทางที่เราเชื่อว่าถูกต้อง แต่จริงๆ แล้วเรากำลังโง่อยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยสักนิด แล้วถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเราโง่ ใครล่ะครับ จะกล้ามาบอกเรา ในยุคที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน บางทีเราก็แค่หยุดนิ่ง หรือแย่กว่านั้นคือ เราอาจกำลังถอยหลัง แต่เรายังคงยืนกรานเชื่อว่า ฉันกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เรามั่นใจในสิ่งที่คิด เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ แต่ถ้าความมั่นใจนั้นไม่ได้สร้างอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจจริง มันก็สามารถกลายเป็นกับดักทางความคิดได้อย่างง่ายดาย นึกภาพเวลาที่เราเดินท่ามกลางหมอกหนา แล้วเชื่อว่าเห็นเส้นทางเดินชัดเจน นั่นแหละครับ คือคำเปรียบเทียบที่ชวนให้คิดว่าเรากำลังหลงทิศโดยไม่รู้ตัว แล้วใครจะกล้ามาหยุดเรา หยุดก่อน เธออาจจะเข้าใจผิด หรือทางนี้มันอาจไม่ใช่ แต่เธอยังไม่เห็น ส่วนใหญ่มักเลือกที่จะไม่พูดตรงๆ เพราะกลัวจะทำให้เราเสียใจ กลัวจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าลง หรือกลัวจะทำลายความสัมพันธ์กันไป แต่การเงียบนั้นอาจเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่า เพราะท่ามกลางความเงียบนั้น เราไม่มีโอกาสรับรู้ตัวเอง และเดินทางต่อไปอย่างหลงงมงาย ความจริงที่ดูเจ็บปวด แต่จำเป็นต้องรู้ การไม่รู้ว่าเราไม่รู้ คือการเดินหลงในเขาวงกตโดยไม่มีใครชี้ทาง แต่เราเชื่อว่าเรากำลังอยู่บนเส้นเข้าโค้งที่ถูกต้อง เช่นเดียวกับตอนที่ไม่มีใครแจ้งให้เรารู้ว่า เราใช้ท่าทางหรือโครงสร้างในการพูดที่ทำให้คนฟังปวดหัว เราอาจไม่รู้จนกว่าจะได้รับ feedback จริงจัง แล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ตัว ก็ต่อเมื่อเราชนกำแพง หรือบางทียังไม่ทันได้เรียนรู้ ก็กลายเป็นว่ามันสายเกินไปไปแล้ว แต่นี่คือความจริงที่ต้องเข้าใจลึกที่สุด ความไม่รู้ไม่ใช่ความผิด แต่การไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้นี่สิ คือสิ่งที่ควรกลัวยิ่งกว่า เราทุกคนมี comfort zone ของตัวเอง เขตแดนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่บางทีก็อาจกลายเป็นกรงอันนุ่มนวลที่ค่อยๆ ขังเราไว้ไม่ให้เติบโต แล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนจากตรงไหน ให้ลองทำสิ่งง่ายๆ แต่ทรงพลังดังนี้ครับ 1. ถามให้มากขึ้น อย่ากลัวว่าคำถามจะดูโง่ เพราะคำถามส่วนมากมันคือเชื้อเพลิงแห่งการเติบโต 2. ฟังให้ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อหาข้อโต้แย้ง แต่ฟังเพื่อเข้าใจทั้งเสียงสะท้อนและแก่นความคิดของเขา 3. เรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทความ คลิปสั้น พอดแคสต์ หรือการพูดคุยกับคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน 4. ยอมรับความผิดพลาด ไม่ใช่เพื่อลงโทษตัวเอง แต่เพื่อนำบทเรียนเหล่านั้นเป็นแนวทางในการไม่ทำซ้ำอีก 5. อย่าหยุดเติบโต เพราะโลกไม่เคยหยุดเดิน และเราเองก็ไม่ควรหยุดเติบโตตามเวลาและสถานการณ์ อย่ากลัวเลยครับ ถ้าวันนี้เรายอมรับว่าเรายังไม่รู้พอ เพราะการยอมรับว่าฉันยังไม่เก่งพอ ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าที่แท้จริง คนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้และไม่เคยหยุดเรียนรู้ หากคุณได้ฟังถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่ามันใช่ ขอเชิญคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ตั้งคำถามที่เราเคยกลัวจะถาม ฟังจริงๆ แม้เจ็บปวด รับฟังความเห็นที่หลากหลาย และเติบโตในแบบที่ยังไม่มีใครเหมือน เพราะเมื่อคุณรู้ตัว นั่นหมายถึงคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ ขอบคุณที่ฟังเรื่องราวนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับ ผมรู้ว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะกล้ายอมรับว่าตัวเองอาจยังไม่รู้พอ หรืออาจเคยเข้าใจอะไรผิดไป โดยเฉพาะในวันที่ไม่มีใครกล้าพูดกับเราอย่างตรงไปตรงมา แต่มาถึงตรงนี้ถ้าคุณยังฟังอยู่ ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณได้ทำบางอย่างที่สำคัญมากแล้ว คุณกล้าเปิดใจ กล้านิ่งฟัง กล้ายอมรับความจริงที่อาจสะเทือนใจ และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ทำได้ง่าย ๆ ผมไม่รู้ว่าเรื่องในวันนี้แตะหัวใจคุณตรงไหนบ้าง แต่ถ้ามีสักประโยคที่ทำให้คุณหยุดคิด หรือกลับมามองตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้น ผมอยากให้คุณเก็บมันไว้ เหมือนเก็บคำพูดดีๆ ไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วคุณสามารถเอาออกมาอ่านในวันที่ใจมันสั่นอีกครั้ง เราอาจยังไม่รู้มากพอ อาจยังพลาดอีกหลายอย่าง แต่แค่เรารู้ตัวว่ายังต้องเรียนรู้อีก นั่นก็คือการเติบโตแล้วครับ ขอให้คุณไม่รีบโทษตัวเอง ไม่รีบเร่งจะเป็นคนเก่ง แต่ให้โอบรับตัวเองในทุกเวอร์ชั่นที่กำลังพยายาม แบบที่คุณทำอยู่ในวันนี้ และถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ หวังว่าบทสนทนาแบบนี้จะเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แค่นั่งอยู่ข้างๆ โดยไม่ตัดสินกันเลย ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก หรืออยากมีใครสักคนไว้คุยกับใจในวันเงียบๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เรายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้กันฟัง สวัสดีครับ